วันนี้ กกต.ขอบอกในเรื่อง ความคืบหน้าในการดำเนินการเกี่ยวกับคำร้อง สำนวน การวินิจฉัย และการดำเนินคดี ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากคำถามที่ว่ามีคำร้องทั้งหมดกี่เรื่องที่ดำเนินการแล้วเสร็จ และอยู่ระหว่างการดำเนินการกี่เรื่อง ในเรื่องนี้ขอตอบว่า สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ขอประชาสัมพันธ์ความคืบหน้าในการดำเนินการเกี่ยวกับคำร้อง สำนวน การวินิจฉัย และการดำเนินคดี การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่ามีคำร้องทั้งหมด สามร้อยหกสิบ เรื่อง ดำเนินการแล้วเสร็จ สองร้อยแปดสิบ เรื่อง และอยู่ระหว่างดำเนินการ แปดสิบ เรื่อง และที่สำคัญในการสืบสวน ไต่สวน คณะกรรมการการเลือกตั้ง ต้องให้โอกาสผู้ร้อง ผู้ถูกร้อง และผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้ชี้แจงพยานหลักฐานให้ครบถ้วน เพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย สำหรับเรื่องที่อยู่ระหว่างการดำเนินการ จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลากฎหมายกำหนด แล้วพบกับ กกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ